มันไม่มีให้ทำยังไงอะมันไม่มีอะไรที่กินได้อะอย่ามาเรียกกันอีก ขอร้องอะ ขอร้อง บางทีมันก็ ไม่ได้ไง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ